สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีเมถุนทุกท่านเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้าง ไม่ได้เช็คพลังงานหลายวันเลยนะคะ มาดูชาวราศีเมถุน ในช่วงสัปดาห์นี้ ในช่วงที่ทุกคนเข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ พลังงานของชาวราศีเมถุนเป็นอย่างไร อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีเมถุนคะ อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีเมถุน พลังงานชาวราศีเมถุนเป็นอย่างไรมาดูกัน ใบแรกเลย Page of Wands คุณมีความตื่นเต้นนะคะในช่วงนี้ มีพลังงานความกระตือรือร้นนะคะ ความตั้งใจ ตั้งหน้าตั้งตารอบางอย่างนะ เหมือนกับว่าเป็น energy แห่งความลุ้นๆ มันมีไฟอะไรบางอย่างในใจนะคะ ที่แบบอาจจะมีความเป็นความสดใสนะคะ ได้รอตั้งหน้าตั้งตารอในสิ่งที่หวังนะคะ หรือว่าได้ในสิ่งที่หวัง มันจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ จงเชื่อมั่นในตัวคุณเอง นี่คือ Page of Wands การคว้าโอกาส การรอจังหวะโอกาสนะคะ หรือว่าการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายไปสู่ energy ของพลังงาน movement ที่ดีมากๆ ใบแรกเลย ชาวราศีเมถุนเป็นยังไง มาดูอีก นี่ไง Ten of Pentacles นะ 10 เหรียญ การเงินของคุณกำลังจะมานะคะ สิ่งที่คุณรอคอย สิ่งที่คุณฝันไว้ คุณตั้งหน้าตั้งตารอเงินนะ คุณตั้งหน้าตั้งตาสร้างเนื้อสร้างตัวมากๆเลย คุณรอเงินก้อน คุณรอความสำเร็จในชีวิต คุณกำลังรอความอุดมสมบูรณ์ความมั่งคั่งในชีวิตของตัวคุณเอง อย่างที่บอกว่าใบแรกอะมันคือความตื่นเต้น คุณอาจจะได้อะไรบางสิ่งบางอย่างมานะคะ ในการที่คุณวางแผนไว้ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งของชิ้นใหญ่ หรือว่าเงินก้อนใหญ่อะไรบางอย่างนะคะ อาจจะมีบางสิ่งที่ได้มาแล้ว แล้วก็เริ่มต้นทำใหม่สร้างใหม่ เปลี่ยนพลังงานอะไรใหม่ๆให้กับตัวเอง เหมือนตั้งหน้าตั้งตารอเก็บหอมรอมริบ ตั้งหน้าตั้งตารอสร้างอนาคตสู่ความมั่งคั่ง ตั้งหน้าตั้งตารอสร้างความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตอย่างแท้จริงนะคะ อยากที่จะให้ความฝันกลายเป็นจริงในการจับต้องได้กับสิ่งของชิ้นใหญ่ๆนะคะ บ้านรถหรือว่าการเก็บเงินนะคะ ระยะยาวหรือว่าการลงทุนระยะยาวในชีวิตนั่นเอง The Hangman The Hangman ออกมายืนยันนะคะ confirm ว่าในสิ่งที่คุณรอนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอะไร ขอให้ใจเย็นๆ คุณรู้ว่าคุณจะได้ในสิ่งนั้นมา คุณรู้ว่าคุณจะต้องใจเย็น คุณจะต้องวางแผน คุณจะต้องรอจังหวะบางอย่างที่จะได้ในสิ่งนั้น คุณอดทน อดทน อดใจรอกับคำตอบที่จะได้รับ อดทน อดใจรอกับสิ่งที่มันเป็นความจริงของความฝันที่มันจับต้องได้จริงๆ เพราะฉะนั้นเหมือนสิ่งที่คุณรอคอยจริงๆอ่ะคือความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์ในชีวิต ได้มาจากน้ำพักน้ำแรงจริงๆนะคะ นี่คือ 10 เหรียญเลย เหรียญแห่งเรื่องการเงิน การลงทุนในตัวเอง การลงทุนในความรู้นะคะ The Hangman ความรู้ความสามารถของคุณ เหมือนกับว่าการลงทุนใน passion ของคุณ ในความสนใจของคุณ คุณรู้ว่า เพราะว่าชาวราศีเมถุน คุณเป็นพลังงานของแฝดอยู่แล้วนะคะ สัญชาตญาณ ความกระตือรือร้น สัญชาตญาณบางอย่างจังหวะบางอย่างที่คุณจับ timing ของชีวิตของตัวเองได้ คุณรู้ว่าคุณจะต้องวางแผนตรงนี้ตรงนี้ไปต่อตรงนี้ คุณรู้ว่าคุณจะต้องจัดการอะไรบางอย่างตรงนี้ตรงนี้ เชื่อว่าความมั่นใจของคุณแล้วก็ความเด็ดเดี่ยวของคุณนั้น จะนำพาให้คุณประสบความสำเร็จความมั่งคั่ง ถ้าคุณทำอยู่แล้ว ถ้าคุณเป็นอยู่แล้วจะมีเงินเข้ามาหาคุณนะคะ คุณมีเกณฑ์ได้รับเงิน ได้รับเงินก้อน ได้รับมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของการเงินที่กำลังจะเกิดขึ้น สวยงามมากๆ คุณเล็งเป้าหมายอะไรไว้นะ สิ่งนั้นกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ระยะยาวด้วยเช่นกันนะ ถ้ารู้สึกว่าในช่วงนี้มันอาจจะเป็นบางอย่างที่คุณวางแผนระยะยาว วางแผนแบบอาจจะเป็นปีหน้า อาจจะเป็นอีก2ปี หรือว่าจะเป็นภายในปีนี้ที่คุณรอคอยความฝันของคุณไว้ ในการปลดหนี้บางอย่างนะคะ เช่นกัน สวยงามมากๆ ชาวราศีเมถุน อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณอีก เก้าไม้เท้า The Star Queen of Coins สวยงามจังเลย คุณรอการเติบโตของชีวิตแบบจริงจังจริงๆนะคะ เรียกได้ว่าคุณไม่ยอมแพ้ เพราะว่าคุณรู้ว่าเงินจะเข้ามาหาคุณ คุณทำงานอย่างหนัก คุณทุ่มเทตัวเองอย่างหนัก คุณรอคอยผลลัพธ์แห่งความสำเร็จที่กำลังจะเกิดขึ้น คุณจดจ่อกับอะไรบางสิ่งบางอย่างที่คุณสร้างมันด้วยความคิดของคุณ สร้างมันด้วย performance ของคุณ คุณค่าในตัวตนคุณกว่าที่คุณจะได้ตำแหน่งหน้าที่การงานมา ก็เรียกได้ว่าต้องสะสมประสบการณ์ใช่ไหมคะ การเติบโตกว่าที่จะได้ตำแหน่งมากว่าที่จะได้เงินมากว่าที่จะได้ความมั่งคั่งมา คุณกำลังฟื้นฟูในสิ่งนั้นจริงๆ อาจจะมีเรื่องราวในช่วงวีคเอนนี้นะ สัปดาห์นี้ที่คุณหมดไฟกับอะไรบางอย่าง หรือว่าคุณ หมดไฟบางสิ่งในตัวเองนะคะ ก็จะต้องเติมเชื้อไฟให้กับตัวเอง เติมเชื้อไฟให้กับตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นการหาสิ่งใหม่ๆนะคะ การพักผ่อนออกกำลังกาย การสร้างพลัง passion ให้กับตัวตนของคุณ การฟื้นฟูสุขภาพร่างกาย ฟื้นฟูจิตใจนะ ในช่วงนี้ก็อาจจะมีบางสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกว่า รอคอยการค้นหา รอคอยการตามหาอะไรบางอย่างอยู่ อาจจะเป็นการจัดทริปอะไรสั้นๆเล็กๆ หรือว่าการอยู่กับ อะไรที่เป็นธรรมชาตินะคะ อาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าผ่อนคลายมากขึ้น เหมือนกับบางอย่างที่รู้สึกว่าหนักเหนื่อยก็ต้องเหมือนกับพักสมองนะคะ พักสมองให้คลาย ละวางอะไรที่มันหนักมันเหนื่อยลง ค่อยๆให้ทุกอย่างเป็นไปตามธรรมชาติ กดดันตัวเองไปก็ไม่ดี เพราะว่านี่คือราชินีเหรียญ ราชินีเหรียญแห่งความอุดมสมบูรณ์ความมั่นคงความมั่งคั่งในชีวิต สิ่งที่คุณกำลังได้รับคุณจะถูกเติมเต็มตัวเองจริงๆนะคะ งานเงินความรักไลฟ์สไตล์ทุกอย่างกำลังพิสูจน์ให้คุณได้รู้ว่า สิ่งที่คุณรอสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่นั้นคือความฝันและแรงบันดาลใจอันยิ่งใหญ่มากๆของคุณ คุณกำลังมีชื่อเสียงในหน้าที่การงานการเงิน คุณกำลังเติบโตในหน้าที่การงานการเงิน คุณกำลังที่จะมีการได้นำเงินไปต่อยอดสู่ความสำเร็จในเรื่องของการเงินในระยะยาวในอนาคตด้วยเช่นกันนะคะ แต่นี่คือสัญญาณของ Earth Sign นั่นคือความจริงของวิถีชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้นโดยการสร้างตัวเองด้วยน้ำพักน้ำแรงจริงๆ เรียกได้ว่าก็ต้องเหนื่อยกับตัวเองต้องลงทุนกับตัวเองต้องคิดต้องวางแผนจริงๆ ถึงจะได้สิ่งนั้น เป็นช่วง weekend มันมา สัปดาห์นี้นะคะ ที่หลายๆท่านชาวราศีเมถุนอาจจะหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองได้รับของขวัญหรือว่าเซอร์ไพรส์ของขวัญอะไรบางอย่างให้กับตัวเอง หรือว่ากำลังพบเจอเรื่องราวบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่ากล้าที่จะลงทุนกล้าที่จะเปลี่ยนแปลง The Death นะคะ Major Arcana ออกมา 3 ใบ นั่นหมายถึงว่าสิ่งที่คุณต้องตระหนักคือการฟื้นฟูสิ่งใหม่ๆในช่วงสัปดาห์นี้ อาจจะเป็น ความเหนื่อยล้าในตัวเอง หรือว่าสุขภาพที่ต้องใส่ใจนะคะ หรือว่าความเสียใจความสูญเสียบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้น อุปสรรคการสะดุดอะไรบางอย่างที่จะเกิดขึ้น ใจเย็นในการตัดสินใจ อะไรบางอย่างมันอาจจะ แช่เอาไว้ทิ้งเอาไว้เพื่อที่จะทำให้เราได้คิดทบทวนในสิ่งนั้น 8 เหรียญคิดทบทวนใหม่เริ่มต้นใหม่หรือว่าแบบ จดจ่อกับสิ่งนั้นต้องได้สิมันต้องได้สินะคะต้องทุ่มเทกับมันจริงๆคุณถึงจะได้เงินก้อนมานะคะเป้าหมายคุณยิ่งใหญ่มากๆเหลือเกินและเป้าหมายนั้นจะเกิดขึ้นแน่นอนเกิดขึ้นอย่างภาคภูมิใจมากๆเลยแต่ก็ต้องระวังเหมือนกันนะคะหนักเหนื่อยมากนักนะคะใช้กล้ามเนื้อมากไปก้มมากไปหรือว่า อาจจะ เดิน หรือว่านั่ง ไม่ตรงหลังค่อมไหล่ห่อปวดเมื่อยอะไรแบบนี้เกร็งตึงหรือว่าปวดเมื่อยล้ากล้ามเนื้ออันนี้ก็ต้องระวังเรื่องสุขภาพด้วยนะคะทุกคน ก็ต้องตระหนักในเรื่องของการ ดูแลสุขภาพใส่ใจด้วยนะคะ การเรียนรู้การหาข้อมูลเพิ่มเติมความเบื่ออะไรบางอย่างก็กำลังจะเกิดขึ้นมันอาจจะมีอะไรที่เรารู้สึกว่าเบื่อเบื่อเซ็งๆในช่วงนี้แต่นี่คือสัญญาณของคุณความอุดมสมบูรณ์ ความทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจแล้วก็การวางแผนในชีวิตของคุณจะทำให้คุณได้เติบโตสู่ความอุดมสมบูรณ์ความสุขในชีวิตในช่วงสัปดาห์นี้ก็จะมีการเติมเต็มกับตัวเองแล้วก็การเติมเต็มกับบุคคลรอบข้างหรือว่าการมีสติมีสมาธิกับตัวเองนะคะล้าท้อเหนื่อยก็หยุดพักแล้วก็ลุกขึ้นสู้ใหม่เพราะนี่คือไฟแห่ง passion อะไรที่มันรู้สึกว่าอึมครึมเบื่อนะคะอะไรที่มันดูลึกลับซับซ้อนอะไรที่มันดูอึมครึมอาจจะมีในช่วงนี้ก็หาไฟให้กับตัวเองคุณมีการตื่นรู้ให้กับตัวเองที่ดีมากๆคุณมีการตื่นรู้สัญญาณบางอย่างที่คุณทุ่มเทกับตัวเองเพื่อตัวเองก่อนที่จะเหมือนกับว่าก่อนที่จะเป็นผู้นำก่อนที่จะให้หรือว่า support กับบุคคลใดนะคะกับครอบครัวกับอะไรก็ตามแต่เพราะฉะนั้นมันคือพลังงานคือความอุดมสมบูรณ์ความสุขที่คุณจะได้รับที่คุณถูกเติมเต็ม บางท่านมีเกณฑ์การตื่นรู้บางอย่างภายในใจตัวเอง เติบโตไปสู่อีกก้าวหนึ่งระดับหนึ่งของชีวิตไปสู่คุณวุฒิวัยวุฒิที่สูงกว่า หรือว่าได้เปลี่ยนแปลง energy ของตัวเองไปสู่การเข้าใจอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มากขึ้น การตระหนักกับอะไรบางอย่างที่มากขึ้น หรือคุณกำลังได้รับข่าวดีข่าวสารในการเติมเต็มบางอย่างภายในใจของคุณเอง นี่คือ 8 ไม้เท้าแล้วก็ 1 ถ้วย การเริ่มต้น ข่าวเซอร์ไพรส์ข่าวดีมากๆกำลังพุ่งทะยานเข้ามาหาคุณ คุณกำลังเติบโตในชีวิตใหม่ อย่างที่บอกว่ามีการตื่นรู้หรือว่ามุมมองใหม่ๆในวิถีชีวิต หรือว่ามีไอเดียใหม่ๆที่คุณจะใช้ความคิดไอเดียสร้างสรรค์เพื่อที่จะสร้างชีวิตใหม่ สร้างความสุขใหม่ๆ หรือการจบเริ่มต้นนะคะ อะไรบางอย่างมันกำลังจะจบลงในช่วงสัปดาห์นี้ เพื่อที่ทำให้คุณได้คิดใหม่วางแผนใหม่และก้าวไปสู่สิ่งใหม่ๆในชีวิตตามหา passion ของคุณให้เจอ ตามหาความสุขของคุณให้เจอ ถ้าคุณเหนื่อยล้า ถ้าคุณรู้สึกซึมเศร้าอะไรบางอย่างในใจแล้วคุณจะทำยังไงให้ พลังงานของคุณมันเปลี่ยนเป็นไฟ เปลี่ยนเป็น passion แห่งความสุขของคุณ ความสุขความกระตือรือร้นจริงๆนะคะ มีพลังงานดีๆจริงๆ เพราะว่านี่คือสายสัญญาณของพลังงานดีๆ พลังงานแห่งความสำเร็จ และสิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณชาวราศีเมถุน A year from now 1 ปีนับจากนี้ คุณวางแผนอะไร คุณต้องการที่จะให้ บางอย่างของคุณเป็นไปในทิศทางไหน จงวางแผนให้ดีๆ ฟังเสียงหัวใจของคุณเอง แล้วก็ไม่อีกไม่กี่เดือนข้างหน้า มันจะเกิด บางอย่างบางสิ่งเข้ามาหาคุณ และ อะไรบางสิ่งที่เป็นเรื่องราวที่เติบโตมากกว่าต้องใช้เวลา นะคะ ใช้เวลาต้อง 1 ปีอะ นับจากนี้ 1 ปีคุณถึงจะมี อาจจะมีเงินมากขึ้น หรือว่าคุณจะได้ฟื้นการเงินเก็บเงินได้มากขึ้น หรือว่าสะสางหนี้สินหรืออะไรบางสิ่งบางอย่าง เพราะฉะนั้นฟังเสียงหัวใจของคุณให้ดี คุณจะมีการเติบโต ขยับขยายธุรกิจหน้าที่การงาน หรือว่าการได้รับการ offer ตำแหน่งงานใหม่หรือสิ่งใหม่ๆที่คุณกำลังตัดสินใจ การเคลื่อนย้ายคลี่คลายสู่ในทิศทางที่ดีที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ เพราะฉะนั้นในสัปดาห์นี้เป็นพลังงานที่ดีมาก แล้วก็สวยงามมากๆ และมีอะไรบางอย่างที่คุณต้องคิดต้องวางแผนใหม่เริ่มใหม่จัดการใหม่ทำใหม่ แล้วก็สร้างพลังใจกำลังใจของคุณใหม่ๆนะ เพราะนี่คือสัญญาณข่าวดีมากๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณ วันนี้ไปก่อน สวัสดีค่ะ